อันนี้เป็น questionnaire ง่ายๆนะที่เราจะใช้เป็นแบบฝึกหัดในการฝึกสร้าง Data File แล้วก็ฝึกในการวิเคราะห์นะเป็นแบบสอบถามที่เก็บมาจากการวัดทัศนคติของ Restaurant Worker นี่คือพนักงานในภัตตาคารเนาะแห่งหนึ่งนะ ก็เจ้าของภัตตาคารก็คงอยากจะดูว่าผู้จัดการเนี่ยเป็นยังไงนะก็ไปดูถาม ถามอะไรพนักงานในภัตตาคารนะคนงานในภัตตาคารว่าเป็นยังไง ก็ถามคำถามง่ายๆแค่ห้าข้อก็สามารถที่จะได้ข้อมูลบางอย่าง ประกอบการตัดสินใจว่าควรจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ดีเนี่ยผู้จัดการคนนี้ประเมินนะก็เห็นว่ามีคำถามอยู่ห้าข้อ ข้อแรกก็ถาม ข้อมูลง่ายๆนะข้อมูลทั่วไปก็คือถามเพศของคนที่เราไปถาม เขาก็จะมี male ก็เป็นชาย female เป็นหญิง สังเกตตัวที่เขาดีไซน์เห็นไหมเขาทำเป็นวงเล็บใหญ่ ไว้ข้างหลังไว้ให้ติ๊ก แล้วเขาทำโค้ดของ Data ไว้ให้ด้วยหนึ่งโค้ดของเขาในที่นี้หมายถึงผู้ชายสองหมายถึงผู้หญิง เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ Data กลับมาเวลาเขาจะใส่ข้อมูลเนี่ยจะใส่ง่ายมากก็จะคีย์เข้าไป อันดับที่สองก็ถามว่าถ้าให้คุณคุณให้คะแนนผู้จัดการเนี่ย คุณจะให้คะแนนยังไงดีนะกูดก็คือให้คะแนนหนึ่งดีนะผู้จัดการคนนี้สองก็คือปานกลาง ให้คะแนนสองสามก็คือ poor poor ก็คือผู้จัดการคนนี้แย่ๆนะอ่าถามเรทผู้จัดการไม่พอก็ลองถามดูซิว่า แล้วตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับงานที่เขาทำนี่เห็นไหม interesting ก็คืองานน่าสนใจดีนะ เบอร์หนึ่งนี่ก็คือแบบชอบอะว่าง่ายๆ ชอบงานนะสองก็อืมก็ยังชอบอยู่นะสามโอเคก็เริ่มจะงั้นๆแล้วนะ พอสี่เนี่ยเริ่ม bore มาทาง boring แล้วนะห้านี่ก็คือเบื่อภาษาเด็กเรียกเบื่อฝุดๆอย่างนั้นนะสุดท้ายก็มาดูสองข้อหลังนะข้อสี่นี่ถามแล้วเจ้าตัวเขาเนี่ยคนที่เราถามเนี่ยเงินเดือนอยู่ในช่วงไหน ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะเป็นช่วงให้ดูว่าถ้าน้อยกว่า แปดพัน ปอนด์ต่อปีก็อยู่กลุ่มที่หนึ่งนะ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อยู่กลุ่มที่สองอะไรเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นี่กลุ่มที่สาม หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น อยู่กลุ่มที่สี่แล้วก็ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสี่ อยู่กลุ่มที่ห้าถ้าเยอะกว่า สองหมื่นสี่พัน ก็ไปอยู่กลุ่มที่หกอันสุดท้ายก็คือ บอกว่าอายุเท่าไหร่ ถามว่าอายุเท่าไหร่นะ จะเห็นว่าแค่ห้าข้อคำถามนี้ก็สามารถจะทำการวิจัยแบบสำรวจได้ง่ายๆเลย ตรงนี้พวกเราอาจจะคุ้นเคย ใช่ไหม คุ้นเคยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราจะวิเคราะห์เนี่ยเราจะ สร้างไฟล์ยังไงใส่ข้อมูลยังไง เพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์ต่อได้นะ ก็ส่งแบบสอบถามอย่างเงี้ยออกไปเสร็จปุ๊บก็เก็บกลับมาเก็บกลับมาก็ สมัยก่อนก็จะเอามา tabulate tabulate ก็คือ เอามาเขียนลงในตาราง แต่สมัยนี้แทบจะไม่ต้องเขียนแล้วหยิบ questionnaire มาก็ ใส่ตามโค้ดเลยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ถ้าเราใส่ลงไปเราก็จะได้อย่างนี้นะลงไปใน เอส พี เอส เอส เดี๋ยวครูจะแจกอันนี้ให้แล้วเราจะได้ฝึกสร้าง Data File define ตัว variable แล้วก็ฝึกใส่ข้อมูล เนาะ อ่าเปิด เอส พี เอส เอส ขึ้นมา ทุกคนมีแล้วนะ อ่าตอนนี้ มีตรงนี้ทุกคนแล้วนะ อ่าครับ ในหน้าต่างของ เอส พี เอส เอส เนี่ยมันจะมีอยู่สองแท็บข้างหน้านี้ครูเรียกว่าแท็บ ตรงนี้เรียกว่า Data View ถ้าเรา คลิกที่ Data View เราจะได้เป็นตารางตารางนะคล้ายๆ Excel เพื่อที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปเหมือนในตารางที่ให้ดูเมื่อกี้นะ แต่ก่อนที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปได้เนี่ยเราต้องมีการระบุกำหนดชื่อตัวแปรให้ก่อน เรามาคลิกที่ variable view ปุ๊บเราจะเห็นว่าหน้าต่างเขาเปลี่ยนไปเห็นไหม เห็นนะ เอาลองคลิกกลับไปกลับมาดูมันมีความต่างนะดูดีๆนะปุ๊บ ถ้าหน้าต่าง data view เราจะมี case number ขึ้นด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆแล้วบนหัวหรือตรงคอลัมน์จะเป็นชื่อ var คือ variable แต่ยังไม่กำหนดว่าเป็น variable อะไรเป็นเหมือน blank blank นะแต่พอเราคลิกที่ variable view แท็บข้างล่างปุ๊บ เราจะเห็นไหมว่า เขาจะมีตรงหัวนี่เปลี่ยนไปแล้วนะ ตัวหนึ่ง สอง สามตัวนี้ไม่ใช่เคสแล้วเป็น variable ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะ ตัวนี้เป็นชื่อ variable ตัวนี้เป็นประเภทนะความกว้าง จะใส่ข้อมูลได้แค่ไหนทศนิยมนะแล้วก็ อธิบายชื่อเขาว่าชื่ออะไรนะ อ่า ค่า ในใน variable ตัวนั้นนะจะกำหนดค่ายังไงนะแล้วก็จะมี missing data หรือเปล่านะ ก็จะมีต่างๆนานานะ อ่า เอาเป็นว่า ใน questionnaire ที่ครูให้ไปเนี่ย พวกเราจะมีอยู่ ถามว่ามีกี่ตัวแปร มีห้าตัวเนาะ อืม มีห้าตัว มีห้าตัว ตัวแรกเราจะชื่อว่าอะไรดี เด็กก็จะเซ็กนะ นะแต่สมัยใหม่เดี๋ยวบางครั้งเราจะเจอเขาเขาจะคำว่า gender นะ เพราะว่า sex เนี่ยเป็นแยกโดย biological นะ gender เนี่ยสังคมภาษาจะแยกโดย role ทางสังคม แต่ก็ไม่ไม่แปลก เพราะว่ามันก็เป็นการมันเป็นเรื่องของภาษาเดิมก็คงจะใช้เซ็กเยอะตอนหลังก็เปลี่ยนเป็น gender บ้างอะไรบ้าง อ่ะอันที่สองจะใช้ตัวแปรชื่ออะไรดี จดไว้นะ ตัวที่สองชื่ออะไรดี เออมีคนพูดอะไรเจ้อเจ้อ rate แต่ดูดีๆนะเราจะมีสอง rate นะอันหนึ่ง rate manager กับอีกอันหนึ่ง rate rate ตัวเองใช่ไหม เออจะชื่ออะไรดี ฮะ อ่าชื่อ manager นะอ่าแล้วจำดีๆนะว่านี่ว่าตัวตัวคนตอบใน rate manager นะอ้าว อันที่สาม จะชื่ออะไรดี ฮะ ตอนนี้ไม่ได้ rate manager แล้วนะ เขา rate งานของเขาอะ ใช่อะไรดี อ่ะ อันนั้นใช่ manager ใช่ไหมจะรู้ว่า rate manager อันนี้เจ้าตัวกำลัง rate งานอ่ะ ใช้ work ดีไหมเออก็แล้วแต่นะอันนี้ครูครูพยายามจะไม่ lead เราครูจะให้เราค่อยๆคิดค่อยๆคิดแล้วก็สร้างส่วนตัวแปรที่สื่อความหมายกับตัวเองนะ อ้าวอันที่สี่จะใช้คำว่าอะไรดี salary เออง่ายดีนะเนี่ย อันที่ห้าใช้คำอะไรดี age นะ เอาละ พอเข้าใจแล้วใช่ไหมวิธีการที่เราจะตั้งชื่อ ตัว variable หรือตัวแปรที่เราใส่เข้าไปนะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากละ อยู่ที่หน้าต่างนี้แล้วใช่ไหม อ้าวไปคลิกที่ name ปึ๊บ อืมเอาคีย์ออกมานะเขาถามเรื่องอะไรนะอ้าว ตัวแรกชื่ออะไรดี อ้าวเซ็กอ้าวพิมพ์เข้าไป S E X อืม อ่า นะอ้าวมีอย่างนี้อีกเออ พูดตลก อ้าวเซ็กประเภทของข้อมูล จริงๆแล้วข้อมูลตัวนี้นะครูเคยสอนแล้วปรากฏว่า เด็กจะแบบงงมากนะ ครูจึง ไม่ค่อยอยากจะไปเข้าไปแตะเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ เพราะพอเด็กไปทำเนี่ย ปรากฏว่าวิเคราะห์ข้อมูลไม่ออก เพราะว่าไปคลิกผิดนะ เพราะฉะนั้นให้เราคงไว้ว่าเป็น numeric ก็ได้ แต่ให้เรารู้ว่า numeric ตัวนี้ไม่ได้ไปใช้ในการคำนวณนะ ไม่เอาไปบวกลบคูณหารอะไรทั้งสิ้นนะ เพียงแต่เป็นโค้ดตัวเลขที่จะระบุว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย ครั้งหนึ่งเคยสอนแล้วปรากฏว่ามีปัญหากลับมา นะ อ้าว ความกว้างถ้าเราไม่ไปกำหนดนะ เขาก็จะกำหนดให้เรา แปด สอง decimal ก็คือทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า อ่า label เราอาจจะพิมพ์เข้าไปเพศของผู้ตอบ ใช่ไหม ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันก็บอกชัดเจนก็จะพิมพ์เซ็กซ้ำอีกก็ได้ เพราะครูพิมพ์ภาษาไทยช้า ครูก็พิมพ์เซ็กซ้ำเข้าไป นะ value value นี่สำคัญ เมื่อกี้เขาบอก value หนึ่งเป็น เป็นอะไร เป็น male อุ้ยดีใจจังเลยนี่ไม่ตอบมาลี นะ พิมพ์สองเข้าไปข้างบน value สองเป็นอะไร female female อ้าว กดโอเคข้างล่างใครไม่ทันยกมือนะ ปุ๊บ อ่า missing data ยังไม่ต้องไปยุ่งนะ มาดูตรงนี้ คลิกที่ measure ครูถามว่า scale of measurement อันนี้เป็นอะไร เป็น scale ordinal หรือ nominal nominal โอ้ยชื่นใจ อ้าว ยากไหม ไม่ยากเนาะอืมอ้าว ตัวที่สอง อ่ะ แป๊บหนึ่งอ่ะครูรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าใครเลือก nominal แล้วจะได้เป็นกลุ่มๆ
สองสองเป็น female
อ่าเดี๋ยวต้องช้านิดนึงไม่ทัน อ้าวรอรอ ใครยังไม่ได้อย่างนี้มั่ง
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ไม่ตอนนี้ครูมาไว้อยู่ที่ตัวต่อไปแล้ว missing ไม่ต้องเข้าไปดู ยังไม่ต้องเข้าไปดูอ่า เอาหลักๆให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งลง detail มาก ลง detail มากแล้วเริ่มปี เหมือนคราวที่แล้วครูสอนประเภทไทยไปเด็กกลับบ้านไปทำไม่ถูก คอไม่ออกเลย เลยบอกว่าเอาเป็นตัวเลขนี่แหละพอ อ้าว อันที่สองเมื่อกี้เราบอกว่าตัวแปรเราจะชื่ออะไรนะ manager อ้าวก็พิมพ์เข้าไป แต่เรารู้ใช่ไหมว่าเป็น manager เราเราไป rate เขานะ อ่าก็เป็น numeric เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะพิมพ์อะไร ก็พิมพ์ละเอียดเข้าไปว่าอะไรอ่ะ manager ครูก็พิมพ์ซ้ำนี่แหละ เราจะพิมพ์อธิบายว่าเป็นอะไรอ่ะ การให้คะแนน manager ก็แล้วแต่ อ้าว value หนึ่งเป็นอะไร หนึ่ง good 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 อุ้ย พิมพ์ผิด ถ้าใครพิมพ์ผิดไม่ต้องกลัวนะ remove ออกไปแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้นะ หนึ่ง good สองเป็น สองเป็น average อ่า add เข้าไป คลิก add สามเป็น poor อ่า โอเค ปึ๊บ เอามาดู ตัวแปรตัวนี้เป็นสเกลแบบไหน measure ordinal โอ้โหเก่งรุ่นนี้เก่งๆนะเนี่ย อ้าว อันต่อไปชื่ออะไร ตัวต่อไป work W O R K เอา work อ่า numeric เหมือนเดิม อ่า ตรง label นี้เราสามารถพิมพ์ให้เราเข้าใจนะว่ามันคือการ rate งานของเขานะ แต่ครูประหยัดเวลาครูก็เลยพิมพ์ซ้ำกับชื่อ variable ไปอย่างนั้นนะนะอ้าวหนึ่งเป็นอะไร คลิกปุ๊บหนึ่งเป็นเอ่อเอางี้ละกันใส่ very interesting <laughs> very งานนี้ดีจังเลยน่าสนใจอ่าอันที่สองก็เป็นแค่ interesting อืมอันที่สามก็เป็นโอเค <laughs> โอเค อันที่สี่เป็น boring ใช่ไหมเดี๋ยวครูรอ อันที่ห้าเป็น very boring เตรียมตัวจะออกแล้วงานน่าเบื่อหน่ายอืมอ่ะปุ๊บ
สี่เป็น scoring ห้าเป็น scoring
อืม เสร็จแล้วรอ ใครที่เสร็จแล้วจะไปต่อไปเลยก็ได้นะ ตัวแปรต่อไปนะ อ้าวชื่ออะไร อะไรนะ salary อ่า เงินเดือน เงินเดือนนี่เขามีเป็นช่วงช่วง ก็ใส่ไปตามช่วงเขานั่นแหละ อันนี้หนึ่งคือ less than เราจะพิมพ์เป็นบาทก็ได้นะเนี่ย less than less than ไม่ต้องใส่ แปดพัน
ใช้ได้ไหม ตัวเลขกว่าที่
อันที่สอง
พิมพ์แบบนี้นะ
เป็น อะไรเนี่ย โอ้ย เตือนเตือนได้เวลาเพล แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างเสร็จทันนะ อันที่สองเป็น อ่า อะไรนะแปดพัน แปดพัน but less than หมื่นสอง อ่า อันที่สาม อ่า อันที่สามหมื่นสอง
ของใช้เครื่องหมายจะง่ายกว่า
สอง
ถ้าเป็นโค้ดของเรา เออ ที่ใช้ มันเป็นแค่คำ
อุ้ย
คำไปเอง
ใช่ มันเป็นคำอธิบายนะ แล้วเดี๋ยวมันจะเอาคำนี้เวลาเราวิเคราะห์ไปใส่ไว้ให้ อ่า อันที่สี่ หมื่นหกนี่นาตาครูไม่ดี
แต่เวลาแบบมันก็จะ เราต้องอ่านถ้ามันแค่เราใส่ถ้าถ้าเราใส่เครื่องหมาย
เดี๋ยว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  มันคือหมื่นหกครูใส่ผิดโทษที
ไม่มีผลอะไรกับโปรแกรม
อ่าไม่ดีแล้วเนี่ยเออ
ไม่มีผลกับการทำงาน
อ่า less than ก็คือ หมื่นสองถึงหมื่นหกตอนนี้ครูจะใส่แบบนี้แล้วนะจะได้ไวๆหมื่นสองถึงหมื่นหก ปึ๊บนี่เลยต่อไปอันที่สี่ หมื่นหกถึงเท่าไหร่เนี่ย หมื่นหกถึงสองหมื่น สองหมื่นถึงสองหมื่นสี่อันที่ห้า ถึงสองหมื่นสี่ เด็กเขาพิมพ์กันเร็วๆนะตาดีจัง อืมอ้าวหก สองหมื่นสี่มากกว่าสองหมื่นสี่อืม เอาละ ตัวสุดท้ายตัวแปรชื่ออะไรโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง work นี่เป็น ordinal เหมือนกันใช่ไหม อ่า salary เป็น ordinal เหมือนกันนะโอ้โหนี่สเกลใช้ได้ อ่ะอันสุดท้ายเป็นอายุ age ปึ๊บปึ๊บ ก็เป็นอายุ นะอ่ายังยังไม่ระบุ อายุเป็นอะไรตอนนี้ที่คำถาม มาตรวัดเป็นอะไร nominal ordinal เป็น scale
เป็น nominal เป็น ordinal
เป็นอะไร เอาตายละอายุเป็นอะไร เป็นสเกลไหม เพราะถามว่าคุณอายุเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นสเกลถูกไหมให้ระวังนะเออ แค่นี้ก็หมายความว่าเราสร้างตัวแปรพร้อมกำหนด มาตรวัดให้เขาได้เรียบร้อยแล้วนะ อ้าวทีนี้เราคลิกกลับไปที่ Data View ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นใครสังเกตบ้าง
มีหนึ่ง
สังเกตนิดนึงใช่ไหมไอ้วาวาข้างบนนี่มันเปลี่ยนตามที่เรากำหนดเลยใช่ไหมอ่าเป็นชื่อตัว variable ที่เรา กำหนดให้ใช่ไหมอ่า ใครยังไม่ถึงตรงนี้บ้างยกมือขึ้น อ่าเดี๋ยวครูรอใครต้องการให้ความช่วยเหลือ
ผมได้มาตรงนี้นะ ตรงนี้ใส่ด้วย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเขาไปใส่ที่หลังก็ได้ค่ะ
ครับ
ไป define ทีหลังแล้วเราก็ไปเติมเติมได้
ครับผมไม่
อ่า
ไม่ก็โอเคนะอาจารย์พอได้
ได้ค่ะได้ค่ะอันนี้ได้แล้วอันนี้ถูก
เพราะว่าติดตามตรงตามชอบ
ถูกแล้ว ไอ้ตัวนี้เป็น detail ที่เราต้องไป ใช้
ทีนี้มันมันมีผลตรงนี้อาจารย์
ไม่ไม่มีไว้
แน่นอนเขียน
พอเมื่อมัน Data เนี่ยพอมันมันใส่ข้อมูลเสร็จปุ๊บใช่ไหม
เป็น
พอมัน Data ปุ๊บอย่างนี้
เคย
มันกลายเป็น
กด
อ๋อไม่เป็นไร ค่ะเดี๋ยวเราใส่ข้างนอกไป
Data View
ครับ
เขียนอะไรนะ
เขียนอะไรนะ
อ๋อ
เจ็ด
เป็นตรงครับ
อ่าตรง อ๋อนี่นี่ก็เจอปัญหาแล้วมาแบบเดียวกันลิขสิทธิ์เลยอ่าไม่มี
เดี๋ยวนะ ของออยอ่ะออย
toolbar ขึ้นเดี๋ยวต้อง install ใหม่นะคะ
ออยที่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวใครช่วยพี่เขาแล้วกันนะ
มันเป็น
อันที่สอง original
นะ remove แล้วก็ install ใหม่
original
เพราะเครื่องนี้เห็นไหมไม่ไม่มี toolbar ตรงนั้นนะคะ
ห้าเป็นสเกล สองถึงสี่
ตัวที่เป็น
อ๋อนี่มันมีไหมครับ
อ่าในเครื่องนี้แสดงว่าเรา install ไม่ complete อะไรบางอย่าง นะ อ้าว ทีนี้ แปลว่าเราสร้างให้เขาเสร็จหมดแล้ว ครูจะให้ ข้อมูล พวกเราก็เอาเข้าไปใส่
อ๋อใส่ อันนี้คือ
นะนี่แค่ แค่นี้เองคีย์แป๊บเดียว
ใส่
ใช่ไหม ตัวแรกคำถามแรกก็คือ เพศคำถามที่สองก็คือ อะไร คำถามที่สอง
ใช้ คะแนน
ใช่ manager คำถามที่สามก็คือ
รถ
อ่างานเป็นยังไงคำถามที่สี่ก็คือเงินเดือนอยู่ช่วงไหนคำถามที่ห้าก็คือ อายุเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะแจกนี้ให้กลับไป ใส่จากที่บ้านมา วันหลังเรามาวิเคราะห์ ดีไหม อ่าอ่าไปคนละคิด ใครไม่ทันบ้างยกมือขึ้นต้องการความช่วยเหลือ
ผมพี่กดอ่ะ บวก เอ เอ มอง
ครั้งหน้าให้ทุกคนใส่ข้อมูลมา สมบูรณ์ จะมาวิเคราะห์นะเราจะมาวิเคราะห์กันในครั้งหน้า เอาสร้างเสร็จแล้วอย่าลืมเซฟไปด้วยนะ
เรือเป็นออนที่เป็นออน อาจารย์คะเวลากรอกกรอกตามเลขเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะ question ตัวที่หนึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับคำถามในอันแรกที่ที่ ใช่ save save ไว้ก่อนนะ ไม่ save ไว้เดี๋ยวกลับไป define ใหม่นะ
ใช่ค่ะ
ครูไป save ไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันจะได้ไม่งงอ่า